ครับคลิปนี้เรามาดูอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ อำเภอแก้งคร้อก็อยู่ระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอภูเขียว อำเภอแก้งคร้อก็ได้ชื่อมาจาก ต้นค้อนะครับที่อยู่แก่งน้ำนะครับ ที่นี่ก็มี ลำน้ำอยู่ก็เลยเป็นที่มาของแก่งค้อเป็นแก้งคร้อนะครับ แก้งคร้อก็ทำอาชีพหลักๆคือทำนา ทำไร่อ้อยนะครับ พื้นที่ราบมีภูเขา เตี้ยเตี้ยล้อมรอบของอำเภอแก้งคร้อ ซึ่ง อำเภอแก้งคร้อเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบนะครับ มีภูเขาไม่เยอะ แล้วก็ เป็นอำเภอที่คนไม่ค่อยรู้จัก แต่ถ้าคนที่ จะมา ขอนแก่นชุมแพจังหวัดเลยก็ต้องผ่านอำเภอแก้งคร้อนะครับ เราเดินทางถ้าเราเดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิ จะขึ้นหนองบัวลำพูจะขึ้นเลยจะขึ้นขอนแก่นก็ ผ่านแก้งคร้อ ที่นี่เมื่อก่อนเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ครับ ช่วงหลังมีการ ทำการเกษตรเริ่มต้นด้วยข้าว มีอ้อยนะครับ ก็ทำเยอะ แก้งคร้อก็ มีโรงงานน้ำตาลภูเขียวรับซื้อ อ้อยอยู่นะครับ วันนี้เราเดินทาง ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง เป็นสี่เลนครับ ผ่านแก้งคร้อ ก็จะมีกิจกรรมทางการเกษตรหลักๆก็คืออ้อย สำหรับอำเภอแก้งคร้อนะครับ นาก็ทำ พอสมควร แก้งคร้อมีลักษณะเป็น ที่ราบ เราก็ใกล้ถึงตัวเมืองแก้งคร้อแล้วครับ ก็ชม ทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ การตั้งถิ่นฐานของประชาชนก็อยู่ ที่ถนนเส้นสองศูนย์หนึ่ง นี่ครับ ระหว่างออกมาจากตัวอำเภอก็มีพวก ขายวัสดุก่อสร้างหลังคาเหล็ก กิจกรรมทางธุรกิจอื่น หลายอย่าง อันนี้ก็ ไฟฟ้าแก้งคร้อ ถนนก็ค่อนข้างจะดีพอสมควร เป็นสี่เลนนะครับ ผ่านแก้งคร้อเนี่ย เส้นสองศูนย์หนึ่ง ดูแล้วก็ คึกคักพอสมควร กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับที่นี่คึกคักพอสมควรเลยครับ เอาเราเริ่มเข้าตัวอำเภอแก้งคร้อแล้วนะครับ อำเภอที่ใหญ่ครับนี่กำลังขยายสี่เลน ตอนนี้กำลังพัฒนาครับก็ถือว่าเจริญนะครับแก้งคร้อ ก็เจริญเดาว่าเจริญจากพืช ไร่ครับก็คืออ้อยเป็นหลัก แล้วก็มีพวก ทำนาแล้วก็มีปลูกยูคาบ้าง แก้งคร้อนี่ก็สามารถ เชื่อมไปจุดอื่นได้แยกข้างหน้านะครับ ไป บ้านท่ามะไฟหวาน ตรงไป Chaiyaphum ไปโคราช แยกสะอาแยกขวาข้างหน้านะครับบ้านท่ามะไฟหวาน สึกจะไปป่าพงพันปีได้นะไม่แน่ใจ แยกไป อันนี้ต้องขอเช็คก่อนว่าไปได้ไหม อ๋อเขาเอาป้ายออกครับไม่แน่ใจนะครับ ไปเอาไปได้ครับไปป่าโปงพันปีมอหินขาว แยกเมื่อกี้ครับไปป่าโปงพันปีมอหินขาวได้ ตัวเมืองก็คึกคักครับดูเต็นท์รถยนต์มือสองนะครับโอ้เยอะเยอะครับ นี่ครับร้านขายมอเตอร์ไซค์ใหญ่ ที่เราเห็นนี่คือมันมีตลาดอยู่เข้าไปซ้ายขวานะครับ ตลาดหลายที่อยู่ ตัวเมืองเจริญมากครับ โดยเฉพาะตรงนี้ครับแยกซ้ายไปบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่นได้ครับจากแก้งคร้อตรงนี้ครับเส้น สองสามแปดเก้าไปแก้งคร้อไปบ้านแท่นได้ ตลาดตรงนี้ใหญ่มากครับ แก้งคร้อนี่ใหญ่ใหญ่ ดูวันนี้วันศุกร์นะครับรถเยอะครับ น่าจะเป็นมาตลาดกันนะครับ วัดชัยสามหมอพระอารามหลวงอ่าเมื่อกี้ ผ่านวัดพระอารามหลวงวัดชัยสามหมอ นี่ครับธนาคารก็มีเยอะนะครับ สถานีตำรวจ ไปรษณีย์นะครับ ขวาคืออำเภอนะครับ โรงพยาบาลแก้งคร้อ ใหญ่นะครับโรงพยาบาลแก้งคร้อ ปั๊มปตท ข้างหน้าก็เป็นแยกวังสามหมอ ช่องสามหมอไม่ใช่วังสามหมอ ที่แยกไปมัญจาคีรีนะครับ จากอำเภอแก้งคร้อไป Chaiyaphum ก็ สี่สิบสี่ กิโล